สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนในรายการ The Rhythm
เพราะจังหวะคือชีวิตครับ
ครับผมวันนี้ location แปลกๆไหม
แปลกไปแต่ว่าดูสวยงามและสง่างามมาก
ครับผม
ที่นี่เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าสำหรับ professional ในเรื่องของการเล่นดนตรีเลย
ครับเอาไว้เปิดคอนเสิร์ต
นะ แน่นอนครับก็คือ Right Call ซอย Bearing
Live Call ซอยแบริ่ง
สำหรับรายละเอียดว่าอยากจะรู้ว่า Right Call คืออะไรนะฮะแล้วมันดียังไงเดี๋ยวต้องติดตาม
ในช่วงของ Music Tip ท้ายรายการนะครับผม
นะก่อน แล้ววันนี้ทำไมถึงมาที่นี่
ทำไมถึงมาที่นี่ในวันนี้เพราะว่าหัวข้อในช่วงแรกกับแขกรับเชิญของเราลิงก์กันเพราะว่าเป็นนักดนตรีเป็นวงดนตรีที่แบบมีสมาชิกเยอะ
ครับ ครับ
มีนักร้องนำมากกว่า1คน
ครับนะแล้วส่วนใหญ่ก็ชีวิตการแสดงเขาก็จะอยู่บน
นะครับ
stage
ส่วนใหญ่จะอยู่บน stage ใช้ชีวิตอยู่บน
ครับเป็นส่วนใหญ่เลย
stage ซะส่วนใหญ่
นะฮะ
วันนี้เราก็เลยมาอยู่แถวแถว
ครับ
stage นี่แหละ
คือจริงๆต้องบอกว่าที่นี่ครบนะมีทั้ง stage เล็ก stage ใหญ่แล้วก็มีห้องที่เฉพาะด้วย
ใช่
ทำการ live stream ได้เล่นสดได้สุดยอดมากๆนะครับผม
ใช่ครับผม อย่างที่บอกก็อยากรู้รายละเอียดของที่นี่เดี๋ยวติดตามช่วง Music Tip ท้ายรายการ
ครับผม ซึ่งด้วยเหตุผลประการอย่างนี้วันนี้เนี่ยในช่วงของณ Art Talk เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับวงดนตรีนะครับที่มีนักร้อง
นำ
ทั้งผู้ชายและ
และผู้หญิง
ผู้หญิงนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยพบกันในช่วงของณ Art Talk ครับ
ครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงณ Art Talk นะครับก็อย่างที่เราพูดกันเกริ่นหัวไปว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของวงดนตรีที่มีนักร้องนำทั้งชายและหญิง
ครับ อยู่ในวงเดียวกัน
นะครับ
แล้วเป็นวงดนตรีที่ออกอัลบั้มด้วย
ถูกต้องทำไมเดี๋ยวต้องก่อนที่จะเกริ่นไปถึงตรงนั้นต้องบอกว่าทำไมเราถึงต้องมีเพราะพี่อาร์ตในฐานะนักดนตรีที่คุณเคยขึ้น
ครับ
stage มาแล้วเนี่ย
ครับ
ข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบหรือว่าข้อดีของการที่มีนักดนตรีทั้งชายและหญิงเนี่ยมันยังไงอะ
ผมว่า
ครับ
ในเรื่องของ marketing นะผมว่าตลาดกว้าง
อืม อืม
บางคนก็ตั้งใจจะมาดูนักร้องหญิง
ครับ
บางคนก็ตั้งใจจะมาฟังนักร้องชาย
เอาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอย่างโดยสไตล์ผมเนี่ยผมเป็นคนฟังเพลงผมก็จะชอบเพลงที่เป็นนักร้องชายล้วนๆนะ
ครับ
แต่ผมจะไม่ได้แบบนักร้องหญิงล้วนๆ
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วคนที่มาดูนักร้องชายและหญิงแล้วเขามาดูกันลักษณะยังไงหมายถึงว่า
ผมว่ามันเกิดความวาไรตี้ในวงนะนักร้องชายอาจจะร้องเพลงร็อกนักร้องหญิงอาจจะร้องเพลงหวานๆเพลงป๊อปแต่อยู่ในวงเดียวกันก็สามารถทำให้แฟนเพลงที่ติดตามวงนี้เหมือนกับได้ฟังเพลงหลากหลายมากขึ้น
อ่า อืม ซึ่งก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นวงที่เป็นวาไรตี้ที่มีร้องชายและหญิงก็จะไม่กำหนดไปเลยว่าเป็นล็อกเป็นอะไรก็จะค่อนข้างวาไรตี้มากกว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นวาไรตี้นะครับผม
ถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันดีกว่านะครับ
ว่ามีวงอะไรบ้าง
เอาต้องรุ่นย้อนไปเลยจริงๆแล้วเนี่ยมีนะ
เป็นวงดนตรีในเมืองไทยนะ
ในเมืองไทยก่อนเมืองไทยครับผม
ครับ ถ้าย้อนกลับไปสัก40ปีที่แล้วก็ผมนึกถึงวงนี้พี่นะ
วงอะไรครับ
President
วง President โอ้โหนานมาก
President ประมาณ40กว่าปีเป็นวงที่เป็น สมัยก่อนพี่เล็กคาราบาวอยู่วงนี้เป็นคือเล่นกีตาร์แต่ที่โดดเด่นของวง
อ๋อ
President ตอนนั้นคือนักร้องนำทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
อ๋อสองท่านซึ่งถ้าเกิดพูดถึงชื่อนักร้องผู้ชายก่อนอันนี้ต้องบอกว่าถ้าพูดชื่อมาเนี่ย
รู้จักกันเลย
รู้จักกันเลยแต่คนนั้นคือ
คุณตู้ดิเรกอมาตยกุล
สาวบางโพแล้วมันโก้จริงๆแต่ตอนนั้นเป็นอัลบั้มเดี่ยวเลยใช่ไหมสาวบางโพ
โก้จริงๆ ตอนสามบางโพเขาน่าจะออกอัลบั้มเดี่ยวแล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือพี่ตู้เนี่ยคือร้องให้กับ President ใช่ไหมฮะ
ตอนก่อนพี่ตู้อยู่ President มาก่อน
เอ๊ะ President นี่ตอนนั้นก็คือวงค่อนข้างหลากหลายเพลงจะเป็นฝรั่งไทยหรือยังไงฮะ
ก็ตอนเล่นกลางคืนเขาก็จะเล่นเพลงสากล
ครับ
ตอนแล้วเขาก็จะมีอัลบั้มออกมาเรื่อยๆอัลบั้มก็จะเป็นอัลบั้มเพลงไทย
อืม ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีพี่ตู้ดิเรกเป็นนักร้องนำฝ่ายชายส่วนนักร้องนำฝ่ายหญิง
ชื่อนี้ถ้าพูดออกมาก็คุ้นกันแน่นอนครับนะก็ฉันให้นาน
นานๆได้ไหม
ไม่รู้โดนลิขสิทธิ์เปล่า <laughs> นะครับคุณ
วารุณีสุนทรีสวัสดิ์
โอ้ชื่อนี้นะฮะถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของนักร้องหญิงนี่คือนักร้องหญิงคุณภาพเลย
เขาคู่กันมาเลยพี่ตู้ดิเรกกับพี่วารุณีเนี่ย
นะครับ ครับ
อยู่บนเวทีก็คือเป็นนักร้องนำคู่กันของวง President
เขาเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าคู่ขวัญกันอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ เอาใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึง
คือ
XYZ
โอ้โหวงนี้นี่
จำวง XYZ ได้ไหม
ทำได้ถ้าเกิดสมัยก่อนในรุ่นตอนนั้น XYZ เนี่ยผมน่าจะอยู่สักประมาณประถมเกือบมัธยมนะมันจะเป็นช่วงอารมณ์แบบประมาณว่า
ปฐม
กำลังเขียน Friendship อ่ะ แล้วมันจะมีเพลงเนี่ยสบายดีหรือเปล่าแล้วก็อะไรนะ
แอบเจ็บ
แอบเจ็บ
แต่มันก็จะมีฝ่ายชายร้องด้วยฝ่ายชายแต่ก่อนมือกลองเขาชื่อพี่คุณต่อ
คุณต่อเป็นคนเดียวเลยปะ
เป็นมือกลอง เป็นคนเดียวของวงที่เป็นผู้ชายก็จะร้องเพลงบ้าง
แล้ว เพลงอะไร
ก็จะร้องเพลงคิดคิดเท่าไรคิดไม่ออกสักทีอะไรอย่างใช่
คิดไม่ออกสักทีคิด เจ็บใจคนหัวไม่ดีอะไรเงี้ยฮะโอ้พูดแล้วคิดถึงมากเลย
ใช่ นั่นแหละ แต่ยุคแรกๆเนี่ย
ครับ
คุณต่อเนี่ยจะเป็นนักร้องนำของ XYZ
อ๋อฮะ
แต่ยุคหลังๆคุณต่อไปเล่นกลองก็เลยจะร้องน้อยหน่อยแล้วก็ พวกนักดนตรีผู้หญิงของ XYZ ก็จะร้องเยอะหน่อย
เอ๊ะผมไม่รู้ข่าวลืมมาจริงหรือเปล่าไอ้เรื่องกีตาร์ไม้ของ XYZ เนี่ยจริง
จริงคือยุคแรกยุคแรกของ
คือยังไงฮะ
XYZ เนี่ยเขาใช้กีตาร์ไม้เขาไม่ได้เล่น
ก็เท่ากับไม่ได้เล่นเอาแล้วขึ้นไปคอนเสิร์ตยังไง
ก็ตอนนั้นไม่ทราบแต่ช่วงหลังเขา XYZ ก็หัดเล่นดนตรีกัน
อ๋อ อ๋อครับนะฮะแล้วคุณ
ครับก็ XYZ ก็จะมีคุณต่อเป็นนักร้องนำส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็ ผัดกันร้องมือเบสร้องมั่งมือคีย์บอร์ดร้องมั่ง
เข้าคาร้องนะฮะ แต่ก็ถือเป็นวงที่มีความเป็นวาไรตี้อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ดังมาอ้าวเอาขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ ใช่ ขึ้นมาอีกนิดนึงเอาใหม่กว่า XYZ ขึ้นมาอีกนิดนึงนกแล
นกแลล่ะก็คือนกแก้วช่วงนี้ผมชอบรู้ไม่เป็นไรชอบร้องเพลงประกอบไปด้วย
ใช่ ชอบร้องเพลงเก่าด้วยนะ <laughs> ครับนกแลก็จะมีนักร้องทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเหมือนกัน
เยอะเลยนะครับถ้า
ฝ่ายชายก็ไอ้หนุ่มดอยเต่า
ไอ้ดอยเตามันเศร้ากระจาย แล้วก็มีน้องผู้หญิงน่ารักน่าเหมือนจินตลาตอนเด็กๆกับผมอันนั้นคนนั้นร้องเพลง
ประมาณนั้น ใช่ ร้องเพลงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
นะก็ดังมากนะนกแลครับผม
นกแลก็จะเป็นอีกวงหนึ่งที่มีทั้งนักร้องชายและนักร้องหญิงอยู่ในวงเดียวกัน
นะฮะก็ได้ความเป็นวาไรตี้นะฮะ
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นสมมุติว่าถ้าเลยจากนกแลมา วงที่พูดมาก็เป็นลักษณะแบบเหมือนกึ่งเก่ากึ่งเก่ากึ่งใหม่
กึ่งเก่ากึ่งใหม่
แล้วก็ค่อนข้างจะดูเป็น combo เยอะๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะแต่ก็จะมีวงที่เป็นคู่ละเริ่มมาละ
เริ่มมาแล้ว
คู่ชายคู่หญิง
ครับ
โดยตัวผมเนี่ยถ้าเกิดผมจดจำไปนะพี่อาร์หนึ่งยุคแรกๆเนี่ยเลยที่รู้สึกว่าเป็นการออกมาทั้งชายและหญิงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือ W
W จะมีคุณจักเป็นนักร้องนำฝ่ายชาย
ครับ
ส่วนนักร้องนำฝ่ายหญิงชื่อ
คุณหญิง
คุณหญิง
ครับ
ชื่อหญิง
ใช่ฮะแต่เราเรียกว่าคุณหญิงนะฮะ
ครับ ใช่ W จะมีอัลบั้มสัก 2-3 ชุดมั้งผมจำไม่ได้เนาะสัก2ชุดมั้ง
อ่าฮะ แต่ตัวอัลบั้มที่แบบดังมากๆก็คือที่คุณจักร้องตัวจริงของเธอ
ตัวจริงของเธอนะครับ
นะฮะเพราะมากตอนนั้น
ก็จะชัดเจนว่าวงนี้มีนักร้องนำถึง2คน
ครับ
ถึงแม้คุณจักจะดังกว่าฝ่ายหญิงมากมากมากโขอยู่ก็ตาม
แต่ก็โดยภาพรวมเขาก็จะออกให้มา balance กันนะฮะโอเคในช่วงนั้นก็ได้
ใช่ อีกวงหนึ่งพี่วงสุดท้ายและวงนี้บอกให้เลยว่าวงนี้จะมาเป็นแขกรับเชิญให้เราในเทปนี้ด้วย
ซึ่งต้องบอกว่าวงนี้เนี่ย
ครับ
ในภาพรวมเนี่ยออกมาในยุคประมาณปลาย 90 เนาะ
ปลาย90 ครับค่าไปทาง 2,000แล้ว
แล้วปลาย 90 ในยุคนั้นมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายนะพี่อาร์สังเกตไหมถ้าในวัยเราทุกคนจะรู้จัก
ครับ
RCA ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆรู้จัก RCA หรือเปล่านะตอนนั้นดังที่สุด
เป็นสถานที่เที่ยวเป็นสถานที่เที่ยว
แล้ว อย่างน้อย 5-7 เพลงของวงเนี้ยต้องอยู่ใน RCA
ไม่ถึงดังขนาดนั้นเลย
ดังขนาดนั้นนะฮะ
เป็นวงที่มีนักร้องนำทั้งฝ่ายหญิง
ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
ทั้งฝ่ายชาย
โอ้โห
วง
มิสเตอร์ทีม
วันนี้ Mr.Team จะมา
หาพวกเราแล้วจะมาอัปเดตชีวิตกันว่าวันนี้เนี่ยมิสเตอร์ทีมตอนนี้เป็นยังไงแล้วตอนนั้นเป็นยังไงนะครับผมนะฮะ
ครับ ครับ Mr.Team ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่เป็นวงที่เด่นทั้งนักร้องหญิงและนักร้องชายเลย
รวมถึงแนวดนตรีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นถ้าถามใจผมเป็น combo เลยนะ
เป็นแบบเป็นวงใหญ่อะ
ป๊อปร็อกฟังอะไรอยู่ในนั้นหมดเลย
รวมอยู่ใน Mr.Team หมดเลยนะครับผม
นะฮะแล้วก็ น้อยครั้งมากนะที่เราจะเห็นแบบวงที่เป็น combo อย่างเงี้ยออกมาในสื่อ mass และประสบความสำเร็จเกือบทุกเพลง
โดยเฉพาะชุดแรกเนี่ย Mr.Team ดังมาก
ดังมาก ดังมากนะครับผม
ครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปติดตามสัมภาษณ์ Mr.Team ในช่วง Special Guest กันครับ
Special Guest กันแน่ครับ กลับเข้ามาสู่ช่วง Special Guest ของเรานะครับพี่อาร์ต
ครับ
อย่างที่บอกพอว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับในช่วงนี้ที่ไรเนี่ยพวกเราก็จะมีอาการตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะจริงๆ
ใช่
แขกรับเชิญที่มาในรายการเราแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นพอดี
ครับ ใช่แล้วเราก็จะติดตามผลงานเขา
ใช่
แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าห่างไกลมากเลยนะจากการที่เจอสมัยก่อนเนี่ยคือเรานั่งอยู่ตามอะไรนะลานคอนเสิร์ตเนาะ
คือเราไม่มีโอกาสได้เจอเขาแบบนี้หรอก
ไม่มีโอกาส ใช่แต่พอมาขึ้นมาเราก็มีโอกาสได้เจอต้องบอกว่าตื่นเต้นทุกครั้งและเบอร์ใหญ่ทุกคนที่มารายการ
นะ ตื่นเต้นมาก เบอร์ใหญ่ทุกคน
The Rhythm นี่ต้องเบอร์ใหญ่ทุกคนเท่านั้น
ใช่ ครับวันนี้ขอต้อนรับพี่ๆวง
มิสเตอร์ทีมสวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับ
โอ้โหนะฮะ
พี่ติ๊กพี่ต้าพี่เอก
ครับ
นะฮะ
<laughs>
คุ้นชินกันจริงๆเลยต้องบอกอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้ววงมิสเตอร์ทีมนี่ต้องบอกว่าเป็นวงที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับในช่วงยุคปลาย
ครับผม มาก มาก
90 เนาะตอนนั้น
ปลาย 90ใช่ไหมครับพี่
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆ จริงๆแล้วอ่ะเขาอะชอบเรียกผมว่าวง 90 เนี่ยจริงๆพวกผมวงยุค 2000
วง
อ๋อ 2000เหรอพี่
2000 ชุดแรกออกปี
ชุดแรกออกปี 99 แต่เป็นธันวาพฤศจิกา
เป็นพฤศจิกา
อ๋อ
30 พฤศจิ
อ๋อ
เขาเรียกว่า
กา
ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
จะเปลี่ยน generation
ใช่ใช่
ใช่
พอดีจะ
ใช่ใช่
ใช่
เปลี่ยนปีพอดีผมนะครับ
เป็นอีกครับ
แต่ว่าเวลางาน 90 จ้างมาก็ไป
เป็น
แล้วถ้า80มาไปไหมไม่
80 ก็
ไป
ได้ไป
ไป
ไป
โอเค
เป็นอีก
2000ก็ไป
ครับ
ครับเป็นอีกวงหนึ่งที่เราเกริ่นไปตั้งแต่
ครับ
ต้นรายการว่าเป็นอีกวงหนึ่งที่มีทั้งนักร้องหญิงและนักร้องชายและประสบความสำเร็จมาก
รวมไปถึงแนวดนตรีเนี่ยที่ไม่ได้หยุดอยู่ว่าแค่แนวใดแนวหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นร็อกฟังก์
ๆครับ
dance มี
มีหมด
everything อยู่ในวงนี้
วงนี้มีหมด
combo เลยอะนะฮะในจุดนั้นนะครับผม
ใช่นะครับผมก็ ย้อนอดีตดีกว่าพี่
อืม
อยากให้พี่ๆทั้ง3คนเล่าถึงที่มาของแต่ละคนว่าเขามาจากไหนถึงจะมาเล่นดนตรีถึงในที่สุดแล้วมาเป็น
อืม
Mr.Team ได้เริ่มจากใครก่อนพี่นะ
เอาแน่นอนฮะต้องเริ่มจาก
อ่า
Lady First ดีกว่าหรือไง
เอา
อ่า
เริ่มจริงๆแล้วก็เริ่มติ๊กครับเพราะว่าติ๊กเป็นคน
เอาพี่ติ๊กนะอ๋อ
ก่อน
รันระบบลงมาจาก
อ๋อเหรอฮะโอเคแต่
รันระบบใช่
พี่ติ๊กเป็นใครมาจากไหนมาจากจังหวัดอะไรแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่ติ๊กครับ ยังไง ยังไง เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาแบบ
ครับ
ครับ
สรุปนะ
ครับครับ
ครับ
คะคือ ติ๊กเป็นเด็กเชียงใหม่นะคะก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่มชที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะตอนนั้นมันก็แบบเป็นความฝันของเด็กทั่วไปนะแบบชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าได้ไปประกวดร้องเพลงแล้วพอดีก็ได้แบบว่าจับพลัดจับผลูแบบว่าได้ไปเล่นกับวงวงหนึ่งซึ่งวงวงเนี้ยเขาตั้งชื่อไว้แล้ว
ครับ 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 ชอบร้องเพลง ครับ ครับ ครับ
ตั้งชื่อว่าวง Mr. Team
อ๋อเหรอ
โอ้โหง่ายไหม
เดี๋ยวพี่ติ๊กเอากลับไปตรงนั้นหน่อยพี่ติ๊กนี่สายประกวดร้องเพลงเหรอ
ฮะ โหประกวดแค่ครั้งเดียวเองจะ
อ๋อผมคิดว่าเป็นสายประกวดร้องเพลงครั้งเดียวเลยคือตอนนั้นร้องเพลงแบบ
ไม่ถึงกับสายขนาดนั้น
ถือไมค์ร้องแต่ไม่ได้เล่นวงใช่ไหมฮะหรือยังไง
ไม่ค่ะก็คือยังเรียนหนังสืออยู่ก็จะร้องเฉพาะช่วงปิดเทอมแล้วก็ไปร้องอยู่ที่คือที่เชียงใหม่เนี่ยมันจะมีโรงแรมที่แบบมีเทคมีผับอยู่ในโรงแรมใช่ไหมคะแล้วเนี่ยก็คือแบบว่าไปประกวด
อ๋อ อืม ครับ
เก่ามากเลย
ตอนปิดเทอมแล้วก็ได้ไปร้อง
เก่ามากเลยพี่ต้าบอกเก่ามาก
แล้ว หัว
เทคมีเท
เลย
อ้าว
คด้วย
ใช่เว้ยอ่ะแล้ว
ตอนนั้น Warm Up ยังมีไหมพี่ติ๊ก
โอ้ไม่มี
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีไม่มี
ยังไม่มีโอ
ครับ
แล้วก็
ครับ
แล้วหัวหน้าวงอ่ะเขาก็เลยไปเจอติ๊กแล้วเขาก็ชวนมาอยู่
ครับ
อ่า
ครับ
ที่วงนี้ซึ่งตั้งชื่อวงไว้แล้วว่าวงมิสเตอร์ทีมอ่า
อ๋อมีชื่อนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ดังนั้นจริงๆ Mr.Team มาเนี่ยเริ่มต้นจากพี่ติ๊กก่อนเลยนะอ๋อใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคนแรกเนาะ
คนแรกเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้ว
แต่จริงๆอ่ะมันก่อนหน้านั้นอ่ะคือ วงสมัยก่อนมันก็จะมีนักร้องหลายคนใช่ไหมคะมันก็จะมีหลายคนแต่ว่าพอ
ครับครับ
เวลามันผ่านไปเรื่อยๆเราก็จะย้ายไปเล่นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
นะฮะ
นักร้องมันก็จะลดลงเรื่อยๆไงอ่ะแล้วก็จะเหลือติ๊ก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็จะเหลือคนอื่นแล้วทีนี้
ครับ
เขาก็อยากได้นักร้องชายอีกคนหนึ่ง
ครับ
อ่ะแล้วก็เนี่ยไปเจอไอ้แต่คนเนี้ยนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละแต่ว่าก่อนเขาจะมาเป็นนักร้องเขาเป็นอะไรให้เขาเล่าก่อน
ผม
พี่ต้าเป็นใครมาจากไหน
เริ่มผมยาวเริ่มผมยาว
ครับครับ
จริงๆต้องเล่าก่อนว่า Mr.Team เดินทางจากทางเหนือลงมาเรื่อยๆจนมาเจอผมที่กรุงเทพ
อ่า
ครับ
ก็ช่วงนั้นก็ ถ้าไม่เห็นภาพช่วงนั้นอย่างพี่เล่นดนตรีก็ก็จะรู้ว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่วงดนตรีมันจะต้องมีนักร้องสาวแต่งตัวโป๊ะๆหน่อย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใส่บิกินี่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่
แล้วต้องร้องเพลงซอมบี้ด้วยอ่าประมาณ
แต่ฉันไม่เคยนะ
ร้องลง
แต่
ใช่
เครื่อง
ฉันไม่ได้ใส่บิกินี่นะ
ลงชุดลงชุด
แต่จริงๆเนี่ย Mr.Team มาชวนเนี่ยก็คือเราก็พิจารณาแล้วติ๊กมันก็น่ารัก
ครับ
แล้วก็ เราก็เห็นว่าเอ้ยไอ้นี่ไม่แต่งตัวโป๊เป็นนักร้องผู้หญิงไม่กี่คนในวงดนตรีที่เล่นกลางคืนที่ไม่แต่งโป๊ ก็เลยแบบอันนี้เป็นหนึ่งในข้อพิจารณาที่เข้า Mr.Team ด้วยนะนี่
จริงงั้นเหรอ
เออ
จริงๆจริงๆคือ
ไม่เอาเซ็กซี่แต่เรื่องสวยนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ใช่อ่ะย้อนไปที่ผมเล่าไปที่ผมก่อนคือ
อ่าย้อนไปที่พี่ต้า
อ่า
ผมก็เริ่มต้นคล้ายๆติ๊กเลยนะคือก็คือชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีโอกาสได้อาชีพทำอาชีพแรกคือเป็นดีเจตามผับ
พี่ต้าเป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพครับคนพระโขนงครับ
ระหว่างเป็นดีเจกับเป็นแดนเซอร์ไหนเป็นก่อน
อ๋อ เด็กพระโขนง
เด็กขนม
พระโขนงพระโขนง
เจอเราเด็กออนนุชไหม
ไอ้จริงๆพระโขนงกว้างไปผมคนซอยศรีพจน์
ครับ
สุขุมวิท81
สุขุมวิท81
ก็เด็กสูงวิทย์เด็กสูงวิทย์แล้วกันเอาไปเด็กสูงวิทย์
อ่าเด็กสุขุมวิท
ก็ชอบร้องเพลงมาแบบเด็กๆก็ไปเริ่มอาชีพแรกคือตอนแรกชอบเต้นก่อนชอบเต้นสมัยก่อนอย่างที่ติ๊กบอกมันจะมีดิสโกเทคแล้วมันยังจะมีฟลอร์อยู่ให้เต้น
ครับ
พาเลท
ตรงกลาง
ทันเบรกแดนไหมพี่
พาเลสผมไม่ทันเบรกแดน
บีบอย
อ๋อ
ทันแต่ว่าพาเลสไม่ทันผมจะเป็นยุคเป็นพวกวานิลาไอซ์เป็นพวก
อ๋อ
อ๋อ MC Hammer
เอ็มซี
MC Hammer ผมจะเป็นยุคนั้นแล้วก็ชอบเต้นแต่ว่าทีเนี้ยวัฒนธรรมการเข้าไปเต้นโชว์สาวในเทคเนี่ย
ยุคนั้นใช่
มันจะต้องเสียตังค์ซื้อบัตรซื้อ drink เข้าไป
อืมใช่ใช่ใช่พอจำได้พอ
ยุคนั้นมันจะเป็นฟอร์หน้านะ
ใช่ใช่ซื้อ
จำได้พอจำได้
drink เข้าไปเราก็เอ๊ะทำยังไงเราจะได้เข้าไปโชว์สาวได้เต้นโชว์เพราะเรามั่นใจว่าเราเต้นเก่ง เราก็ต้องหาทางสืบตัวเข้าไปอยู่ใน กระบวนการของผับนั้นให้ได้ก็คือเข้าไปสมัครเป็นเด็กเก็บแผ่นดีเจเมื่อก่อนเป็นแผ่นเสียงนะเป็นไวนิล
อ่าครับ
ก็เท่ากับเราเข้าไปทำงานเป็นผู้ช่วยดีเจก็ได้เท่ากับว่าเราก็ได้เข้าไปเทคฟรีทุกวันแล้ว
แล้วตอนนั้นเต้นยังพี่ตา
ได้ค่าจ้างเลย ฮะ
เริ่มเต้นยังไปเก็บแผ่นนะเริ่มเต้นแล้ว
เต้นแล้วครับเต้นครับแต่ว่าตอนนั้นยังเต้นแบบเต้นประกวดนู่นนี่นั่นมากกว่า
อ่าฮะ
จนพอเข้าไปทำเป็นสุดท้ายได้เป็นดีเจจริงๆพอเป็นดีเจจริงๆเราก็เริ่มทีนี้แต่เราก็ยังไม่หยุดเต้นเราก็เต้นไปเรื่อยๆเราก็เป็นนักเต้นเต้นจนกระทั่งเป็นเต้น backup ศิลปิน
อืมให้ใครครับพี่ พอบอกได้ไหม
ตอนนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเริ่มต้นเลยคือที่ทัศน์ทั้งค่ายอ่ะ
อ๋อ
พิติชีโร่เต้นหมดป๋าดอนเต้น
ดอนสอนระเบียบ อ๋อ
ใกล้ใกล้ใกล้
จริงๆ
ครับครับ
จริงๆเต้นหมดเต้นหมดแล้วก็เต้นอยู่แล้วก็ทางหัวหน้าทีมเต้นเนี่ยเห็นแววว่าเราร้องเพลงได้ก็เลยเอาไป
ครับครับ ที่ทัศน์
test
เอาไว้ sound check
เอาไว้ sound check ตอนนั้นจะสนิทกับพี่ออสโอภาสทศพรมาก
อ๋อ
พี่ออสไว้ใจเราถึงขั้นแบบว่าเขาไม่ไป
อ๋อ
sound check คือเวลาจะ sound check ไมค์เขาเนี่ยให้ผมเช็คให้เลยอะไรเงี้ยก็เห็นว่าก็ไป test ที่นิทัศน์ก่อนตอนแรก
ครับ
พอ test ที่นิทัศน์ยังไม่ทันได้คำตอบเลยเขาขนผมมา test อีกค่ายหนึ่งที่ Stone Entertainment
อ่าฮะ
สโตนอ่ะ
ค่ายที่มีพี่ฟอร์ด
อ่าสโตน
ปรากฏว่า Stone เอา พอเอาปุ๊บก็เข้าไปเป็นศิลปิน Stone ก็เป็นศิลปินฝึกหัดที่ Stone ก็มีผลงานเป็นเพลงละครมั่งเป็นเพลงอัลบั้มพิเศษบ้างอะไรเงี้ยพอตอนนั้นอายุ16เอง 16 17ยังไม่เป็น
แต่ยังไม่ได้ออกไป
Mr.Team เรื่องผมไม่ยาวผมบอกแล้วเทปไม่พอหรอก
คือ คือ แล้วใช้ชื่อโปรเจกต์ว่าอะไร
เอาสรุปสั้น
ฮะ
ตอนอยู่สโตนใช้ชื่อโปรเจกต์จำได้ไหมพี่
จริงๆตอนนั้นผมมาเข้าไปเป็นบอยแบนด์แต่ว่าทักษะการร้องเพลงเราค่อนข้างจะสูงกว่า
อ่า
เออ
เด็กเด็กรุ่นเดียวกันผมก็เลยเข้าไปอยู่ในอัลบั้มที่เขาเรียกว่าเป็นอัลบั้มตำนานอัลบั้มหนึ่งของวงการเพลงไทยนะ
ครับ
ชื่ออัลบั้มว่าระเบง
อ๋อเคยได้ยิน
ระเบงเป็นเพลงลาตินแจ๊สที่ทำโดยอาจารย์เด่นอยู่ประเสริฐเป็นปรมาจารย์
อืม
ดนตรีไทยคนหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นนะผมใช้ชื่อว่าโชติกะนนทกร
อืม ครับ
พอผมร้องในอัลบั้มระเบงปุ๊บ สุดท้ายแล้วไปกับสโตนไม่รอด
อืม
ก็เลยกลับมาเป็นดีเจอาชีพแรกที่ทำ
ครับพี่
กลับมาเป็นดีเจปุ๊บทีเนี้ย ก็มาเจอวงมิสเตอร์ทีมในร้านที่ผมเปิด
เดี๋ยวก่อนพี่ดาคือรู้สึกว่ามันจะเป็นค่อนข้างเดี๋ยวก่อนนะ
ผมพยายามรัดนะผมยาว
เต้นอ่ะคือเต้นเสร็จแล้วก็เต้นนั้นเข้าไปคือไปเอาไปช่วยเก็บแผ่นให้ดีเจ
เต้น เก็บแผ่นใช่
แล้วก็ไป sound check แล้วก็ไปกลายเป็นนักร้อง
เต้นเก็บแผ่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ เต้นเก่งจนไปเต้น backup ศิลปิน
อ่ะแล้วมาเป็นดีเจยังไง
เป็นดีเจคืออาชีพแรกที่เป็นเลยคือตอนนั้นน่ะคือที่เก็บแผ่นน่ะตอนนั้นน่ะเปิดเพลงได้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
แล้วเขารู้ได้ไงว่าพี่ต้าร้องเพลงดีร้องเพลงได้
ก็ฟังเวลานั่งบนรถตู้นั่งบนอะไรพวกเนี้ยเราก็ชอบร้องเพลงไง
อ๋อ ครับ
เราก็ชอบร้อง
ครับ
<laughs> แล้วก็เข้ามาอยู่สโตนพออยู่สโตนปุ๊บผมก็ทีนี้เข้ามาคล้ายๆติ๊กละ เริ่มแบบเดินสายประกวดร้องเพลง
อืม
เดินสายอันนี้เล่าข้ามแบบเดินสายประกวดร้องเพลงก็ได้แชมป์ประเทศไทย
ครับ
ของชีวัส
ครับ ชนะเลิศ
ของชีวัสชนะเลิศได้ชนะเลิศแล้วก็แต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกไปไม่รอดสโตนค่ายปิดก่อน
ครับ
อืม
ก็เลยกลับไปเป็นดีเจแล้วก็เผอิญร้านที่ผมเป็นดีเจเนี่ยมิสเตอร์ทีมมาเล่นพอดีแล้วก็มือกีตาร์มิสเตอร์ทีมขนาดนั้นนะชื่อพี่จุนเป็นหนึ่งในสมาชิกของ
อืม
XL Step
อ่าจำได้จำได้
ที่เราเคยเจอกันที่ Stone เพราะ XL Step ก็ Stone กันแล้วก็ชวนผม
ครับ ครับจำได้ใช่ใช่
บอกว่ามาร้องเพลงด้วยกันที่มิสเตอร์ทีมผมเงินเดือน 25,000 ตอนนั้นนะผมก็อยู่ผมโอ้ตอนผม 16 17เยอะนะ
อุ้ยเยอะเนาะ เยอะเนาะ 25,000เยอะมากพี่
ผมมาอยู่มิสเตอร์ทีมเหลือ 6,000 ช่วงนั้นนะ
ๆไม่แกเป็นดีเจเหรอ
เจริญรุ่งเรืองขึ้น
ใช่ใช่
เป็นดีเจเงินเดือน26 เท่าเลยเหรอ
ใช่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 
โอ้
เห
ใช่
เดี๋ยวดีเจทุกคนรายได้เยอะฮะสมัย
รอ
เยอะ
ก่อน
พี่ต้าก็เลยได้มาเจอกับพี่ติ๊ก
เยอะเยอะ ใช่
อ่า
ตอนนั้นมีพี่เอกยัง
ยัง
ยัง
แล้วก็ผมกับติ๊กเนี่ยก็ตะเวนไปกับมิสเตอร์ทีมเนี่ยก็ขอนแก่นไปนู่นไปนี่
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวก่อนเอกจะมา
เล่น อ่ะฮะ
เราก็แบบไปตะเวนนั่นนู่นนี่นะหลาย
อ่า
ครับครับครับ
จังหวัดเลยก็จะแบบมีแฟนคลับแบบเก่าๆเนาะที่แบบว่าอุ้ยเคยเจอกันที่แบบโซฟิเทลขอนแก่นเคยเจอกันจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะ
อืม
ครับ
แล้วก็แบบพอเราใกล้จะแบบว่าคือเอางี้เรามีผู้จัดการอยู่คนหนึ่งต้องพูดถึงเขานะก็คือป๋าฮุ่งนั่นเอง
ครับ
พี่นกฮูก
ป๋าฮุ่งเนี่ยเขาก็จะแบบว่า รู้จักพี่ๆในวงการอะไรเงี้ยรู้จักพี่โอมพี่ฉายอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เราเล่นน่ะเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรตอนคือมันก็โบราณเนาะมันอัดวิดีโออะไรเงี้ยอัดวิดีโอแบบไว้ดูแบบเวลาที่เราเล่นเสร็จ
สมัยก่อนอัดวิดีโอ
เดี๋ยวก่อนพี่ติ๊กพี่ต้าตอนนั้นมิสเตอร์ทีมคือเป็นวงอ่ะถ้าเปรียบเทียบไปก็เหมือนวงดนตรีวงหนึ่งที่ตระเวนเล่น
วงเล่นกลางคืน
เล่นกลางคืน
เป็นวงอาชีพ
แล้วทำไม
ใช่ค่ะ
ผมเสริมให้ก่อน
เออ
ตอนแรกเนี่ยป๋าฮูกเนี่ยเขารวมวงพวกเราบอกว่า
เออ
จัดเราทำโปรเจกต์หนึ่งที่เราคาดว่าเราอยากจะไปเล่นที่ฮาร์ดร็อกคาเฟ่
ครับ
อืม
เพื่อเราจะตะเวนไปเล่นได้ทั้งเอเชียอันนี้ไม่ได้มองแค่ในประเทศไทยนะคือตอนนี้ที่วงเซตขึ้นมาทำแบบนั้นแต่ระหว่างนั้นเราก็ยังต้องกินต้องใช้ก็เลย
อ๋อ
ซ้อมไปด้วยแล้วเราก็ตะเวนเล่นที่นู่นที่นี่ด้วย
ไม่แต่เป้าหมายตอนนั้นก็คือต้องการจะออกเทปเลยป่ะพี่หรือคือต้องการเล่นแล้วก็ทำเป็นอาชีพจริงๆเพียงแต่ว่าขยาย
อยาก ไป
มากกว่าประเทศไทย
hard rock ไป hard rock
จริงๆเขาจริงๆเขาตั้งใจว่าเขาจะไปเล่นต่างประเทศเลย
อยากเล่น hard rock
ต่างประเทศเลย
ใช่โอเคครับพี่เอกครับ
มายังไงพี่
ของผมนี่มา
นั่ง
ไอ้นี่
ที่หลัง
รถไฟ
ออกเทปเข้ามา
เลย
นั่งรถไฟมา
ออกเทปเลย
อ่ะ
เอาเหรอ
งั้นถามพี่เอกว่าพี่เอกเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
ยังไงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนที่มา
อ่า
เดี๋ยว
จุ้งกันแล้วกันครับพี่
ของผมก็เป็นเด็กปราจีนบุรี
ครับ
จังหวัดปราจีนบุรีก็เล่นดนตรีกลางคืนผมก็เริ่มจากเล่นดนตรีกลางคืน
สู้คนเชียงใหม่กับคนกรุงเทพไม่ได้นะพี่มาจีนบุรี แซวเล่น
<laughs>
ต่อพี่
มาที่หลังมาที่หลังครับผมก็มีวงของผมเล่นตามผับบาร์เป็นเทคดิสโก้เทคสมัยก่อนเนี่ยนะฮะก็เดินทางไปเล่นจังหวัด
ครับ ครับ
สระบุรี ฉะเชิงเทราแปดริ้วนะฮะแล้วก็
อยากเห็นรูปเขาสมัยก่อนไหมคะ
มีสระแก้ว
เดี๋ยวขอ
อยุธยาแล้วก็มาจบสุดท้ายที่จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดผมพอดีแล้วเผอิญว่าตอนนั้นมีคอนเสิร์ตของพวกพงพี่ๆโลโซ มาเล่นแล้วก็มีผู้จัดการ
อืม
มีพี่โอทีมเป็นทีมเขาเรียกว่าเป็นทีม technician อ่ะฮะเป็นทีม
สตาฟ
technician staff นะฮะแล้วก็พวกพี่ๆซาวเขาเห็นผมตีกลองแล้วก็หุ่นกล้ามตอนนั้นผมเล่นกล้ามตัวใหญ่มากผมยาวอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จัด
อืม
position กลองแบบโอ้โหแบบเงางามสะอาด ชุดใหญ่เลยอะฮะเขาก็เลยแบบว่า ไปบอกพวกพี่ๆข้างในว่าเฮ้ยมันมีมือกลองที่ปราจีนบุรีอะไรประมาณนี้ฮะว่าลองทาบทามมาดูไหมอะไรประมาณเนี้ย
อันนั้นเพราะหล่อหรือเก่ง
แล้ว มาด้วยฝีมือด้วยไหมครับตอนนั้นเพราะซ้อมเยอะมากตอนนั้นแล้วทีมผมนี่คือไว้ผมยาวเป็นแบบร็อกหมดเลย
<laughs> เราอยากเราเลย
เป็นวงร็อก
ทั้งวงเลย
วงร็อก
เขาเล่นกันแต่ดรีมเธียเตอร์อะ
เขาก็เลยให้ส่งนามบัตรมาแล้วก็ ให้ไป audition เขาบอกว่าแกรมมี่เนี่ยต้องการวงจะหาวงเพื่อไป backup ศิลปิน
ครับ
แล้วเขาก็
อืม
ชวนไปที่ห้องพี่ฮูกอะฮะซึ่งตอนนั้นก็ไปกันทั้งวงเลยไปกันทั้งวงที่ผมเล่นอยู่กับพี่ๆ
ครับ ครับ
ไปทั้งวงเลยแล้วก็วันนั้นมีพี่ฉายสมชัยขำรถกุลคือพี่ฉายกัมปนีเราเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
นั่งอยู่ในห้องแล้วผมก็ ให้พวกผมแบบเล่นเพลงอะไรกันก็ได้ เล่นแบบเหมือนโชว์ perform ของวงกันเลยฮะแล้วก็จบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันสรุปว่ามาหวยมาลงที่ผม เขาบอกว่าส่งนามบัตรให้ผมต่างหากบอกว่าเดี๋ยวเองโทรมาหาพี่นะคือพี่ฮูกนะฮะพี่นกฮูกนะฮะบอกว่า เดี๋ยวจะมีเรื่องคุยด้วยอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็เดินทางกลับปราจีนบุรีไปเล่นดนตรีกันต่อ
นึกว่าให้ไปหาพี่ที่ห้อง
ไม่ใช่ฮะ
เป็นไปได้
อ๋อเห็นหล่อไง
เป็นไปได้แล้วถ้าเกิดเป็นผมผมก็เสียวเหมือนกันนะพี่ชายบอกเดี๋ยวเราคุยกันส่วนตัวแล้วยื่นนามบัตรนะ
อ่า อันนั้นเป็นพี่ฮูกครับพี่ฮูกกับพี่ชายฮะ
เอาพี่อู โอเค
แล้วก็
ประเด็นคือพี่เอกแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยกลับไปแน่นอนเดี๋ยวคงมีการท้าบทามกลับมา
ครับ
แล้วในวงนะครับเขารู้ไหมว่าพี่ได้รับ
ยังไม่รู้ฮะ
ทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อนเลยมันอยู่ในทีม
ส่วนตัว
ยังไม่รู้ฮะ
ทิ้งเลย
ก็พี่ฮูกก็โทรมาเขาบอกว่า น้องสนใจไหมคือถ้าเกิดคือตอนเนี้ยนะภาพวงของเรามันได้เราคนเดียวต้องการเราแค่คนเดียวเป็นมือกลองคนเดียว
อืม
เขาบอกว่าก็สนใจครับอะไรเงี้ยพอดีมันจะมีวงวงหนึ่งมันเขากำลังรอออกอัลบั้มเนาะตอนเนี้ยแต่ว่าเองต้องเปลี่ยนแนวนะเป็นเพลงแดนๆหน่อยประมาณเนี้ยฮะ เขาบอกว่าโอ้ก็ยินดีเลยครับเพราะว่าช่วงนั้นเราก็เหมือนอยากเติบโตไปอะไรเงี้ยฮะเพราะนะฮะ
ครับ
ก็เลยตอบรับกับพี่เขาแล้วก็ผมก็ ไปคุยกับทางผู้พี่ๆของวงผมเขาก็ยินดีทุกคนก็บอกเฮ้ยไปเลยมีโอกาสได้ไปก็ไปเลยเขาก็สนับสนุนอะไรเงี้ย
อืม อู้เป็นวงดีมากๆเลย
อ่าฮะก็หาคนแทนมาจนแทนได้ที่แล้วฮะผมก็เริ่มเดินทางนั่งรถไฟมาเจอพี่เขา <laughs> จากปราจีนบุรีนั่งมาลงที่มักกะสันแล้วก็
เนี่ย
นั่งรถไฟนะ
แล้วยังคุยเรื่องรถไฟกันอยู่อีกแล้ว
<laughs> คือตอนนั้นโอ้แต่มันก็นานมาก20 กว่าปีแล้วฮะอ่าฮะ
เอ๊ะมันก็เป็นเรื่องที่โซฟิเทลนี่นะเราจำได้อะ
ใช่
ใช่
มีกิ๊ก
ก็มันมา
ก็มารวมตัวกัน
มันมาวันแรกนะพาไปเที่ยวทะเลขอนแก่นนะ
ครับครับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก่อนพี่ไปเจอกันครั้งแรกที่จะรวมคำว่าจะปลั๊ก
ที่รวมกันก่อน
Mr.Team กันที่ไหนพี่
ที่ขอนแก่น
ก็ไปเจอกันที่ห้องซ้อมพี่ฮู้ก่อน
ต้องซ้อมก่อนสิ
อ่า
ไปเจอที่ห้องซ้อมพี่ฮู้ก่อนก็เลยมาเจอตัวว่ารู้ทำความรู้จักกับพี่ๆทุกคน
เหรอ
แหมเอาตรงนี้แหละขอขยี้หน่อยอยากรู้จริงๆสองคนนี้เขาสนิทกันอยู่แล้ว
ของวงมิสเตอร์ทีม อ่าฮะ
พี่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับ
ใหม่มาเลยใหม่มาเลย
ยังไง feel รู้สึกยังไงพี่เอกเจอพี่ต้าเจอพี่ติ๊ก feel ยังไง
ก็ต้อง
เหมือนใหม่
สวัสดีทุกคนแหละครับ
สวัสดี
<laughs> ตอนนั้นโคมันยองกล้ามบึกผมยาวอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีอีก2
ทุกคนก็ตกใจ
เดือนแม่งตบกระบาลผมเลย
<laughs> รุ่นกันเนี่ยฮะ
ไม่
อ๋อครับ
คือ Mr.Team จะแบ่งเป็นสอง gen
อ่าครับ
ในวงนะก็คือผมสามคนก็จะรุ่นราวคราวเดียวกัน
ครับ
รุ่นราวคราวเดียวกันใช่
ส่วน พี่นักดนตรีอีกสามคนเนี่ย
ก็เป็นอีก
ก็จะเป็นอีก gen หนึ่งขึ้นไป
เป็นรุ่นพี่
จะรุ่นพี่
ครับ
เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่เลย
รุ่นพี่มากกว่า
รุ่นพี่เลย
ครับแปลว่าพี่สามคนรุ่นรุ่นกัน
อืม
ใช่
ครับ
อ่า
อ๋อครับครับ
เสร็จแล้วอ่ะต่อนะของผม
ไม่จบอีกเหรอ
ก็เริ่มซ้อม มาเข้ามาคุยกันนะฮะแล้วก็ส่งเพลงสมัยนั้นส่งเพลงต้องเป็น
ครับ
เป็นเทป
เทปคาสเซ็ต
อืม
เป็นเทปคาสเซ็ตหัวหน้าวงพี่ปูเนี่ยก็จะอัดเทปมาให้
ครับ ครับ
ซ้อมเพลงนี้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 นะแล้วก็ไปทำกันบ้านกันแล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็คือพวกพี่เขาจะหยุดทุกวันอาทิตย์
ครับ
จากที่ขอนแก่นเขาจะต้องขับรถเดินทางกลับที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ไอ้วันที่เดินทางกลับมาเนี่ยคือมาซ้อมให้ผม แล้วก็เริ่มซ้อมกันคือแต่ว่าซ้อมครั้งนึงเนี่ยคือจะต้อง 20เพลงเลย
จำไม่ได้เลยนะเนี่ย
ทำได้ไงวะ
โอ้โห
จำได้ไงวะ
20 เพลงเลยนะ
มีหน้าขายถังเช่า
<laughs> อ่ะจริงอ่ะ
เขา
<laughs> ไม่ใช่
พี่เอกเขาพูดเหมือนเรื่องเพิ่งเกิดมาเมื่อไม่กี่วันนี่เองนะ
อืม
ใช่
นะฮะ
เขาไม่มีสะดุดเลยนะเรื่องราว
นะฮะ
ไม่มีสะดุดนะฮะ
ในอดีตพี่ติ๊กบอกว่าจำได้ไงวะ
ใช่
<laughs> เออฉันจำไม่ได้เลยฉันลืมไปแล้วนะเนี่ย
ก็เดินทางทุกวันอาทิตย์กลับมา
ครับ
ไม่เพราะว่า
มาทุกวันอาทิตย์เพื่อมาซ้อมเออครับผม
จริงเหรอมันมาซ้อมกับแกทุกวันอาทิตย์เลยเหรอ
แล้วพอซ้อมเสร็จผมก็ต้องนั่งรถไฟกลับไปเล่นกับพวกพี่ๆที่วงเก่าผมจนลงตัวแล้วก็จนถึงเวลาที่จะต้องมารวมกันละ
โอเค ครับ ครับ ครับ
ก็แยกย้ายคือสวัสดีครับพี่ๆลากับวงเก่าแล้วก็มาอยู่กับวงนี้
อืม
แล้วก็เดินทางไปเล่นกับพี่ๆเขาที่ขอนแก่นที่โรงแรมโซฟิเทล
อืม
อ่ะฮะครั้งแรกเลยฮะ
นี่คือที่มาของการเจอกันทั้งสาม <laughs> การกำเนิดของ Mr.Team
ครับ
ครับ
นะครับผมก็เรื่องราวของทั้งสามคนยังไม่จบ
เพราะว่านี่คือเป็นแค่การเริ่มต้นมาเจอกันเดี๋ยวจะเข้าถึงเรื่องของการ
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง
มัน
ทำงาน
มีการขึ้นกราฟิกเป็นตารางเหมือนพวกสามก๊กอะไรไหมแบบอะไรนะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มีฮะมีพี่เราจะมีเยอะนะครับ
นี่เป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะของที่มาของทั้งสามคนส่วนคราวหน้าพี่เขายังอยู่กับเรา
ครับผม
อืม
ครับ
พี่เขานอนค้างนี่เลย
แน่นอนเหมือนเราฮะไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
เหมือนไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะครับคราวหน้าเราจะมาเจาะลึกลึกกันเข้าไปอีกนะครับผมห้ามพลาดเลยในช่วง
รวมครับ
Special Guest ส่วนช่วงหน้าเจอกันในช่วง Music Tip ครับ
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 Music Tips สนับสนุนโดย แป้งฝุ่นหอมฮอลลีวูด
นี่
เหมือนเลยพี่จ้าเหมือนเลยพวกผมก็อย่างนี้เหมือนกัน
มาแรงสุดๆ เข้มข้น แรงไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ กับสมุนไพรบำรุงร่างกายท่านชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร DBMP Double Max Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรที่เข้มข้นกว่าวันนี้ เราจึงอยากให้ท่านชายทั่วประเทศได้ลอง ด้วยสโลแกนที่ว่า DBMP Double Max Plus อยากให้ชายไทยรักครอบครัว คืนพลังความเป็นชายให้ตัวคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร DBMP Double Max Plus
DBMP Double Max Plus 1 กระปุกเล็ก 30 แคปซูล ราคา 1,250 บาท แถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ 2 หลอด DBMP Double Max Plus 1 กระปุกใหญ่ 60 แคปซูล ราคา 2,200 บาท แถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ 3 หลอด แบบพกพา 1 แผง กาแฟท่านชาย DBMP 4 ซอง พิเศษ 100 สายแรก เลือกของแถมเพิ่มได้อีก 1 อย่าง มีสเปรย์น้ำหอม 1 ขวด หรือกางเกงบ็อกเซอร์ 1 ตัว หรือเจลนวดท่านชาย 1 หลอด DBMP Double Max Plus 2 กระปุกใหญ่ 120 แคปซูล ราคา 3,800 บาท แถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ 6 หลอด แบบพกพา 2 แผง กาแฟท่านชาย DBMP 8 ซอง พิเศษ 100 สายแรก เลือกของแถมเพิ่มได้อีก 1 อย่าง มีสเปรย์น้ำหอม 2 ขวด หรือกางเกงบ็อกเซอร์ 2 ตัว หรือเจลนวดท่านชาย 2 หลอด DBMP Double Max Plus ชนิดน้ำ 12 หลอด ราคา 1,000 บาท กาแฟท่านชาย DBMP 3 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง ราคา 1,550 บาท